สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้าวันนี้ก็มาป้ากับเฮาแหมตามเคยนะเจ้า Doctor Green สำหรับวันนี้นะเจ้าเดียก็จะมาแนะนำสินค้านะเจ้าของ Doctor Green ก็ยังคงเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัตินะเจ้าสำหรับบ้านไข่ในตอนนี้นะเจ้าตีป้าปัญหาไฟตกนักขนาดนะเจ้าเนี่ยคือเปิดเครื่องใจอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆบ่ได้นะเจ้าบ่ว่าจะเป็นสูบน้ำบ่ได้นะเจ้าใจแบบเครื่องปั๊มน้ำนะเจ้าบ่ได้เลยนะเจ้าปั๊มไหม้ปั๊มพังปั๊มเสียนะเจ้าหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นนะเจ้าว่าจะเป็นแอร์พัดลมตู้เย็นทีวีนะเจ้าตีป้าปัญหาไฟตกนะเจ้าและอย่างคืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยพังเสียหายนะเจ้ามาฟังตังเพนะเจ้า Doctor Green เนี่ยมีเป็นตัวจ่วยนะเจ้าซึ่งวันนี้ติดเอ่อตัวที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่นิยมนะเจ้าแล้วก็ขายดีที่สุดในตอนนี้ก็จะเป็นรุ่น Microtek นะเจ้า ห้า KVA นะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นขนาด ห้า KVA ห้าพัน วัตต์นะเจ้าสำหรับไขตีแบบเอ่อใจอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยบ่ค่อยนักเต้าหือนะเจ้าก็สามารถที่จะใจตัวนี้ได้เนาะที่บ่เกิน ห้าพัน วัตต์นะเจ้าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง เก้าสิบ โวลต์แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง สามร้อย โวลต์นะเจ้าแล้วก็รองรับกระแสได้ถึง ยี่สิบสอง แอมป์นะเจ้าสำหรับไขตีแบบป้าปัญหาหนักนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นเปิดแอร์บ่ได้นะเจ้าแอร์เนี่ยมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะเจ้าใจเป็นตัวแบบ เอ่อใหญ่กว่า ห้าเค ได้ก็นะเจ้าก็ได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะเจ้าที่รีวิวเป็นพวก สิบเค นะเจ้า Microtek V-Card ก็สามารถที่จะเข้าไปพอได้นะเจ้าแล้วก็ตัวนี้นะเจ้าก็มีการระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาตินะเจ้ายาฮือแอร์เนี่ยเอ่อยาฮือเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยบ่เปลืองนะเจ้าแล้วก็ประหยัดไฟตัวนะเจ้าแล้วก็ตัวนี้นะเจ้าก็สามารถที่จะติดตั้งบ่ยากเนาะแล้วก็การทำงานเนี่ยทำงานด้วยระบบรีเลย์นะเจ้าปรับไฟเร็วเพิ่มไฟไวนะเจ้าก็บ่ต้องห่วงเนาะว่าถ้าเกิดนำไปใจเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือใจทนทานมากนะเจ้าแล้วก็ใจได้เหมือนแหมตัวนะเจ้าก็จะเป็นรุ่น Microtek ห้า KVA นะเจ้านอกจากนี้เนาะเราก็ยังมีเป็นพวกรีวิวสินค้านะเจ้าที่ส่งมาจากทางบ้านบ่ว่าจะเป็นใจในพวกเอ่อ เอ่อพวกการเกษตรนะเจ้าหรือว่าจะใช้กับในบ้านอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ช่างนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใจได้นะเจ้าสำหรับใครที่แบบอยากเข้าไปรับชมรีวิวต่างๆผ่านในช่องทางแบบ YouTube Doctor Green Channel ก็มีเหมือนกันหรือว่าใน TikTok นะเจ้าแล้วก็มีในเพจ Facebook อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะเจ้าสำหรับใครที่อยากจะสั่งอยากจะซื้อก็สามารถที่จะแอดไลน์ Doctor Green มาได้ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น S I D R G R W E N หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ได้เลยเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเจ้า